ใส่น้ำเชื่อมลงไปทีละนิดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง RAPEE Station อีกแล้วนะคะ วันนี้ปอจะมาสอนทุกคนทำบัตเตอร์ครีมนะคะ บัตเตอร์ครีมคืออะไรหลายๆคนอาจจะงง ก็คือตัวที่อยู่ด้านนอกของเค้กวันเกิดนะคะ ก็คือด้านนอกเนี่ยจะเป็นครีม ด้านในเป็นตัวเค้กนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยจ้า วัตถุดิบที่ใช้ในการทำบัตเตอร์ครีมมีดังนี้นะคะ 1. เนยจืดค่ะ จะใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ 2. เนยขาว อันนี้ทุกคนต้องมีนะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่เลยค่ะ 3. น้ำเชื่อมนะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมเป็นนมข้นจืด น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาลทรายนะคะ เอาไปต้มรวมกันเนาะ แล้วก็กวนจนน้ำตาลละลายหมดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆใส่เนยจืดหรือเนยเค็มที่เพื่อนๆมีนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยขาวเลยนะคะ สัดส่วนหรือปริมาณเนี่ยเดี๋ยวปอจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็ยกโถขึ้นนะคะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำ ปอตีด้วยเบอร์1เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเนยจืดกับเนยขาวนะคะ สีของเขาเนี่ยจะ drop ลงก็จะเป็นแบบสีขาวนวลสวยๆเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยปอก็จะใช้เป็นเบอร์2ในการตีนะคะ ก็คือเพิ่มระดับความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ พอเราได้เนยที่ฟูแล้วนะคะ หรือว่าเนยที่เนื้อเนียนแล้วเนี่ย ให้ทำการปาดขอบอ่างนิดนึงนะคะ หรือขอบโถนั่นเองเนาะ แล้วก็ทำการตีอีกสัก 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเชื่อมลงไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำเชื่อมลงไปทีละนิดก่อนนะคะ พอน้ำเชื่อมเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ค่อยกลับไปตีความเร็วต่ำนะคะ ก็คือเบอร์1นั่นเองเนาะ ตีความเร็วต่ำเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ใส่น้ำเชื่อมเป็นสายนะคะ ไม่ต้องใส่แบบทยอยแล้วนะคะ ก็คือใส่แบบเป็นสายได้เลยเนาะ ปริมาณของน้ำเชื่อมไม่จำเป็นจะต้องใส่หมดนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบหวานมากหรือหวานน้อยเนี่ย ก็ใส่ได้ตามความพอใจเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ทั้งหมดเหมือนปอเนาะ อันนี้ปอทำมาพอดีแล้วนะคะ พอเพื่อนๆใส่น้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กลับมาตีความเร็วปานกลางนั่นก็คือเบอร์2นั่นเองนะคะ ตีต่อสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวบัตเตอร์ครีมของเราเนี่ยขึ้นฟูนั่นเองนะคะ ขึ้นเป็นสีขาวนวลเนื้อเนียนนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่น้องบัตเตอร์ครีมของเราขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้บัตเตอร์ครีมของเรานะคะ ไอ้เต้าบัตเตอร์ครีมของเราก็ขึ้นฟูนะคะ เนื้อเนียนสีขาวสวยเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่สีขาวสวยสิ สีขาวนวลเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้ทำการปาดอ่างนะคะ อีกสัก1รอบเนาะนะคะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำอีก1นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการปิดเครื่องได้เลย แล้วก็ยกโถออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปาดขอบโถด้วยนะคะ มันจะได้ไม่เลอะเทอะนั่นเองนะคะ แค่นี้ก็พร้อมไปผสมสีเนาะ แล้วก็ไปปาดหน้าเค้กได้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย